สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับใครที่ยังไม่ได้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทที่ตกค้างนั่นเองครับก็จะได้รับกันในวันที่สิบที่จะถึงนี้เพราะว่าก็จะมีการโอนเงินช่วยอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ก็คือของปีที่ผ่านมานะครับไม่ใช่ปีนี้จำนวนเงินก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันอ้อยโดยโอนวันที่สิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง รายปริมาณอ้อยสดรวมๆก็ประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปดจุดแปด ล้านตันนั่นเองครับสำหรับจำนวนเงินก็คือ สี่ร้อยสิบสามจุดแปดหก ล้านบาทนั่นเองครับมีโรงงานไหนบ้างเราก็ดูตามนี้เลยนะครับตามตารางนี้เลยนะครับก็คือ ก็คือมีที่โรงงานสุรินทร์นั่นเองครับจำนวนชาวไร่ก็คือ หกพันสองร้อยห้าสิบ รายไทยรุ่งเรืองหนึ่งรายรวมเกษตรเลย สี่พัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ราย สระบุรีสะโบดสองราย มิตรผลอำนาจเจริญ เจ็ดร้อยหกสิบห้า รายก็คือตามตารางนี้เลยนะครับสำหรับปริมาณอ้อยด้วยและก็จำนวนเงินด้วยนั่นเองครับแล้วเราก็ข้ามมาดูกันที่สำหรับชาวไร่อ้อยที่ยังไม่ได้เงินก็คือรอกันหน่อยมีชาวไร่อ้อยอีกประมาณก็คือคร่าวๆก็ สองหมื่น กว่ารายจำนวนเงินก็ประมาณ แปดร้อย กว่าล้านบาทที่ยังไม่สามารถโอนได้ต้องมีการปรับปรุงข้อมูลสาเหตุหลักๆก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับที่ท่านยังไม่ได้เงินนั่นเองก็คือ หนึ่ง บัญชีของท่านถูกปิดไป สอง ก็คือบัญชีไม่ใช่ของผู้รับสิทธิ์นั่นเองครับก็คือบัญชีชื่ออื่นนั่นเองครับ สาม ก็คือเลขบัญชีไม่ถูกต้องนั่นเองครับ สี่ ก็คือบัญชีโครงการไม่สามารถโอนสปินได้ก็มีโรงงานไหนบ้างก็คือมีโรงงานสุรินทร์โรงงานเกษตรผลโรงงานเริ่มอุดมโรงงานขอนแก่นโรงงานรวมเกษตรมิตรภูหลวงโรงงานสระบุรีสะโบดโรงงานมิตรผลอำนาจเจริญชาวไร่ที่ส่งอ้อยโรงงานทั้งเจ็ดโรงงานใครยังไม่ได้ก็รอสักนิดหนึ่งก็รอลุ้นตามที่ผมบอกข้างต้นก็คือจะได้รับโอนในวันที่สิบนั่นเองครับก็คือรอส่วนกลางแจ้งกลับมาด้วยนั่นเองครับเราก็ไม่มีอะไรมากมายก็มาแจ้งกันแค่นี้นะครับสำหรับข่าวคราวความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวก็จะเอามาบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดแล้วก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับ